ฟิวครับ ลุงไว้กินนะครับ
เละๆกำลังดี
กำลังดีครับกรอบนอก นุ่มใน
เดี๋ยว
อันใหญ่มากครับ กรอบนอกนุ่มในครับ โลละ80 บาท บ้านผม120โลตัส200ขออีกสักคำนะขออีกสักคำ มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่เรียกว่าชิมแล้ว
มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหลูกนี้ลูกใหญ่มากครับอันนี้หมอนทองใช่ไหมครับนี่
หมอนทองครับจัมโบ้
จัมโบ้นะฮะโอ้ ยังหอมเลยครับ
ใครจำวิธีปอกไม่ได้นี่ดูจากนี่คลิปเลย
ใช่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 
เวลาเราไปก็ปอกเองเลย ปอกยาก
ใครปอกทุเรียนไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นแน่นอนครับ
มันต้องใช้มีดสลับเป็นมีดเล็ก เพื่อไม่ให้มันโดนเนื้อ
มีต้องใช้สองมีดนะครับ มีมีดใหญ่มีดเล็ก แต่นี่เป็นแบบกรุบๆใช่ไหมนี่ อุ้ย
แบบกรอบนอกนิ่มในแบบ
กรอบนอกนุ่มใน นะทุเรียน
ครับก็มาที่ หลังสวนใช่ไหมครับนี่ หลังสวนเนาะหลังสวนชุมพรนะครับ จังหวัด ชุมพร มาดู อาหารที่ ทุกๆคนชอบ มากๆนะครับ โลละ80 บาทครับว่าโลละ80 บาทนะฮะโลละ80 บาท
เอาสักเผื่อไว้สัก
โลละ80 บาทนี่คืออะไรดูครับ
ไม่ใช่ เอาไปกิน
นี่ครับโลละ80 บาทครับ อันนี้คือโลละ120ใช่ไหม
ใช่
แต่ขายจริงโลละ100
เอาไหม
อะไร
ขายจริงโลละ100นี่คือแม่ค้าคนสวยครับ
จะไปกินวันไหน
แนะนำร้านหน่อยร้านอะไรครับ
ร้านนายตั้มเจฟ้าค่ะ
นายตั้มเจฟ้านะครับอยู่
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อไปกิน
ที่
อยู่ที่หลังสวนอยู่ที่อำเภอนาขา
พรุ่งนี้อยู่วะต้องถามพี่ไอ้เนี่ยแหละคนซื้อ
เออ
โอเคครับมีทุเรียนให้เลือก
ว่าจะกินแบบวันไหนต้องถามพี่ไอ้
อันนี้คือโกดังเนาะข้างหลังนี่เป็นโกดังนะครับเนาะ
เป็นโกดังของนายตั้มเจฟ้า
ต้องถามพี่ไอ้ว่ามันจะไปกินวันไหน
นี่รับซื้อด้วย มาถึงที่เลยครับ
ถ้าไปกินที่บ้านก็
นี่คือ
ก้านยาว
กันยาว
ก็ไปกินของกาฬสินธุ์พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอแล้วจะกินเลยไหมล่ะ
ก้านยาวนะครับ 80 บาทโลละ80 บาท เดี๋ยว
ไอของแม่มีแล้วแต่ของพี่ไอ้กินเละของแม่น่ะไม่ล่ะ
มีให้เลือกทุกไซส์ครับ เดี๋ยวไปดูโกดัง
เออของแม่กรอบนอกนุ่มใน
ข้างในโกดังอีกก็ได้นะ
นะ
ดูครับ
อ่า
80 บาท
งั้นเอากรอบนอกไปนะเผื่อ
โลละ 80 บาทครับ
นะ
บ้านผมขายร้อยประมาณ140
ร้อย อันนี้ไม่เอาแล้วน่าจะไม่ทันน่าจะกินไม่ทัน
ประมาณว่าประมาณวันหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันอีก
ได้ครับเพราะว่าจะไปกาฬสินธุ์
ว่า
กำลังเลือกลูกที่ ไว้ 2-3 วันได้นะครับ
เป็นเก้า
อันนี้ พี่เขาบอกว่ามาไกลให้โลละ50 บาทเลย
หันมองหน้าเลย
เป็น 12 ลูกเหรอ
พี่เขาบอกหน้าเลยครับ เอาเปลือกไปก่อน
เป็น12ลูกเหรอ
ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้ยครับ
12 ลูกถึงเนี้ย
ตอนนี้กำลังโดนโทรสั่งจากสายทางไกลนะครับ
เออประมาณนั้นนะ
เอาแบบ2-3 วันนิ่มใช่ไหม
อ่า
ใช่ 2-3 วันนิ่มนี่ครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะจะไปกาฬสินธุ์แล้ว
จะไปกาฬสินธุ์ อีก2 วันถึงนะพี่
อีก2 วันถึง อีก2 วันถึง
สวรรค์ของคนทานทุเรียนครับ
โรตั้งไว้ให้พี่เลือกนะ
ครับ โอ้
ก็รวมเป็น12ไม่ใช่ล่ะของพี่ไอ้
80 บาท
เอาไหมกาฬสินธุ์เอา
อันนี้หมอนทองหรือว่าก้านยาวครับ
หมอนทองครับหมอนทอง
อันนี้หมอนทองนะครับป๋าบอกว่าหมอนทองนะครับโอ้โหกำลังสวยครับ โอ้โหพี่เขาซิ่งมาเลยครับ เหมือนชำนาญมากเลยนะครับเนี่ย
หมอนทองจัมโบ้
โอ้คัดไซส์ใช่ไหมครับแม่ครับ อันนี้จัมโบ้นะครับ โอ้ย หอมจังเลย
ห่อหมดเลยจ้ะ
โอ้มีแต่ลูก ขึ้นจะช่างเด้งออกอะ
10 โล 8 โล 9 โล
ลูกเท่าไหร่นะแม่
10 โล 8 โล 9 โลส่ง65 บาทนะคะ
ราคาส่ง65 บาท
จ้า
ส่ง65 บาทครับ ที่โลตัสขายโลละ200 ผมพูดแรงไปไหมนี่แม่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ มาถึงที่เลยขออนุญาตมาถ่ายหนะครับ พี่ๆก็กำลังคัดไซส์นะครับ โหชำนาญมากครับ อันนี้พี่จดบัญชี คัดลูกเหรอครับโอ้ครับ โอ้โหลูกนี้ลูกใหญ่มากครับอันนี้หมอนทองใช่ไหมครับนี่
หมอนทองครับจัมโบ้
จัมโบ้นะฮะโอ้ ยังหอมเลยครับ อันนี้คือไซส์เล็กเนาะ โอเคครับ
ใจมินิครับใจมินิ เล็กเล็กครับ เล็กครับ
อันนี้ลูกเล็กใช่ไหมครับ
ครับ เล็กครับ นี่ลูกจิ๋วลูกมิ
2 โล
อันนี้พันธุ์อะไรพี่นี่
นิ หมอนทองครับ
หมอนทองลูกเล็กอ๋อ
ทองแท้ ทองแท้ ลูกเล็กลูกจิ๋ว มินิ ไซส์เล็กเปลือกบางๆเลยครับ
ไซส์เล็กเปลือกบางๆ
โล20
สุดยอดครับ
ลูกกำลัง
โชว์ลีลาอีตา
สวยพอดีเลยครับ
โชว์ลีลาแบบไหนครับโยน
ลีลารับด้วยมือเปล่านี่
รับด้วยมือเปล่าโอ้โห
ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> โชว์ลีลารับด้วยมือเปล่า
น้อยลูกน้อยลูก
คนโยนก็โยนมานะครับ คนรับก็รับนะครับ ปึ๊บ
แยก
ขออนุญาตครับพี่ โอ้สวยงามครับ ขอบคุณครับ
อ่าน้องค่ะ
ตลาด
อ๋อ อันนี้นี่พี่นับตะกร้าเป็นลูกใช่ไหมครับ เป็นนับแบบไหนครับ
นับเป็นกิโลครับ
อ๋อนับเป็นกิโลอ๋อดูตาช่างข้างล่างใช่ไหมครับโอ้โอ้ขอโทษครับ
ครับ
โก้บรรลุ
ขอโทษครับ
นับเป็นลูกร้องเลยครับ ประมาณ การประมาณ100 ลูกแล้ว กล้าหนึ่งก็ประมาณสัก70 ลูกถึง80 ลูกครับ
ตะกร้าหนึ่งนะครับ ถ้าลูกเล็กนะครับเนาะ
ครับลูกเล็กถ้าเป็นไซส์จัมโบ้ก็ประมาณ6 ถึง 7 ลูกครับ
โอ้ครับ จัมโบ้6 ถึง 7 ลูก
ถ้าเป็นดอกไซส์ก็ประมาณ
ราคาส่งเท่ากันไหมครับพี่นี่
ราคาส่งไม่เท่ากันครับ
ไม่เท่ากัน
เป็นเบอร์
เป็นเบอร์แยกเป็นเบอร์นะพี่
ไอ้นั่นรับได้หมดแล้วครับ
โอ้มาเว้งานได้
นี่ไง โชว์ลีลาเนี่ยนี่
ไม่ยอม
อุ้ยครับเริ่มจากพี่เขาจะ
พอมัน
โชว์ลีลาการโยนให้ดูครับ ปึ๊บ
ยิงไป
เสร็จแล้วครับนี่คือตะกร้าหนึ่งก็ประมาณ70 ลูก พี่เขาบอกนะครับ ทำไมต้องเอามีดปาดหัว
ตัดขั้วใหม่ครับให้มันดูสวยครับ
ตัดขั้วใหม่ อ๋อให้ดูสด
ครับ
อ๋อครับ ผมนึกว่าตัดแล้วเพิ่มความหวานให้มัน
ไม่ครับตัดให้มันดูสวยให้มันดูใหม่ครับเป็นของใหม่ครับ
<laughs> ให้มันสด อ๋อครับผม มาจากอีสานครับ มาจากกาฬสินธุ์ มาจากภูเก็ตครับ ไปเที่ยวภูเก็ตมา3 วัน 4 วัน วันนี้วันที่5กลับครับ
ใครสนใจติดต่อมีคือเลยนะครับ จะสั่งเป็นตันก็มี
สั่งได้ใช่ไหมพี่
สั่งได้ครับ
มีเบอร์โทรไหมฝากเบอร์โทรได้ไหม
ฝากเบอร์โทรแล้วครับ
อ๋อ
ที่ป้ายเลยครับ
ข้างป้ายข้างหน้าใช่ไหมได้เอาครับผมถ่ายแล้วป้ายข้างหน้าผมถ่ายแล้วโอเคโอเค
ครับ เป็นตันเป็นรถได้หมดครับ
เป็นตันเป็นรถ ได้หมดนะครับ
ส่งถึงที่ครับ
3-4 ตันได้หมด
ส่งถึงที่ครับ
3 ส่งถึงที่นะพี่เนาะ
ครับ กิโลครับ
ส่งถึงที่นะครับ
รับประกันเนื้อทุกลูกครับ
รับประกันเนื้อต้องลูก
เดี๋ยวนะที่
ซื้อไป12 ลูกไม่รู้จะขึ้นรถยังไงครับตอนนี้ ข้างหลังก็เต็มแล้วของฝาก
ใส่ลังมัดกลังไปเลย
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบครับผมครับครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ช็อต
อันนี้กินเลย
ตอนนี้พี่สาวกำลัง ส่องให้ดูนะครับ
ให้ดูเนื้อ
ให้ดูเนื้อนะครับพี่สาวกำลังทำให้ดูเนื้อ
ว่าได้แบบต้องการไหม
ว่าต้องการอ๋อเนื้อแบบที่
ว่าต้องการแบบไหน
ใครที่ดูนะ
ต้องการแบบไหน
ไอ้แบบก็ นั่นไง
โอ้มาครับ
ขอตัวแทนหมู่บ้าน จิ้มดูเนื้อ
อ๋อ
เห็นไหม
จิ้มได้เลย
โอ้ยจิ้มดิ
จิ้มได้เลยนะครับ
อ่ะ
เอาพี่เอเอาพี่เอ
เอา อุ้ยแล้วกันอุ้ยแล้วกันจิ้ม
ได้ไหมกรอบนอกนุ่มในได้ไหม
ให้น้องจิ้มแล้วกันนะครับ
ได้ไหม
ได้
ได้เนาะ อันนี้กิโลครับนี่
5 โล
5 โล
อันนี้5 กิโล
นั่นไง
5 โลอ่ะดูชัดๆครับ
อันนี้แบบอย่างดี
5 โล
500 อันนี้แกะเลยไหม
แกะเลยอันนี้แกะเลย
แกะเลยครับแกะเลย
หนึ่งลูกนี่แกะเลยกินเลย
เอาเหมาวันนี้เลยใช่ไหมครับนี่ที่กองอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
เบาหมด
โอเคเดี๋ยวพี่เขาผ่าดูวิธีการผ่าครับ มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับสาวจีนกับคุณแม่กินทุเรียนนะได้ดูไหม พี่ว่าดังๆอ่ะ สับทุเรียนจนเละ <laughs> ที่มีอยู่คลิปหนึ่งอะดังมากเลยนะ
ตับทุเรียนจะเละ
อย่าใช้วิธีพูดว่าแกะเลยนะใช้ว่าสับเลย
สับครับไม่ได้แก่ครับแกไม่ได้สับแกไม่ได้แก่ครับแกสับเอา
เรียกว่าสับ
ปัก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 เลย
เป็นคลิปที่ดังมากเลยนะคนจีนเนี่ย ดูพี่สาวครับ
พี่ต้องคมมากเลยเล็กๆอย่างเงี้ย
ร้านอะไรนะพี่ร้าน
นายตั้มเจฟ้า
ในตั้มเจ๊ฟ้า
นายตั้มเจ๊ฟ้านะครับ แวะมาอุดหนุนได้ครับมีส่งไหมพี่เนี่ยมีส่งไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเลย
ตอนนี้ยังไม่มีเนาะของยังขาดอยู่เนาะ
จ้า
ยังไม่เข้าเต็มที่เนาะ
ใช่
ของจะเข้าเต็มที่ก็คงประมาณมีนาใช่ไหมพี่
มันไม่ใช่หน้ามันไม่ใช่หน้ามันเต็มที่
ใช่
ของ
มันใช่มันช่วงนี้ยังไม่ของมันยังไม่เยอะ
มันมีทั้งปีเลยไหมเนี่ย
มีทั้งปีค่ะ
มันมีตลอดเหรอ
มีตลอดมีตลอดทั้งปี
อ๋อ
เพราะ
เลย
หลังสวนเขามีตลอด
ว่าปักใต้อากาศเขาดีเนาะ
เขาแบ่งกันปลูกยังไงวะ
ที่
ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราจะต้องรอฤดู
โอ้เปิดมาแล้วครับดูพี่สาวเขาทำครับ สุดยอดครับ นี่คือคนชำนาญจริงๆนะครับนี่
แล้วทำไมเราไปหั่นไม่ได้แบบนี้
เออกลัวแบบเอาไปหั่นเองแล้วแม่ง
ดูร่องมันดิดูร่องมันแล้วก็
อ๋อต้องดูที่ร่องนะครับเนาะ
ใช่ใช้มีดปลายแหลม
นี่ไปแล้ว
สิ่งที่คิดกับความเป็นจริง
อยากกินอะไรไหมครับผม ยังไม่
เดี๋ยวกินไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว
พี่เขาก็จะทำเป็น หมอนทอง
เออมันพันอะไรนะพี่
หมอนทองหมอนทอง
อ๋อหมอนทอง
แม่บอกว่าหมอนทอง ส่งโลละ65 บาท
ที่ไหน <laughs> ที่
เอ้าแม่บอกเมื่อกี้เลยไปหาแม่
อ๋อ ในแผง
แม่บอกว่าส่งโลละ 65 บาท
อ๋อส่งราคาส่ง เดี๋ยวนึกว่าจะ
ถ้าพวกผมมารับไปนี่ ส่งเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
มันอยู่ที่ว่าช่วงนั้นทุเรียนราคามันอยู่ยังไงเพราะว่าทุเรียนราคาทุเรียนมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อมันขึ้นหรือมันลงเหรอ มันไม่ตายตัว
อ๋อ ดูพี่สาวทำครับโอ้ยเหมือนคล่องมากเลยนะ <laughs> ถ้าผมเชื่อเนี่ยคงจะเจอเม็ดแล้วนะครับ
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
อย่างสวยเลยนะครับ อย่างสวยเลย
เหลืองทอง
ดูครับดูครับ ว้าว เอาไม่เอาไปเป็นลูกใช่ไหม
ใครจำวิธีปอกไม่ได้นี่ดูจากนี่คลิปเลย
ใช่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 
เวลาเราไปก็ปอกเอง บอกยากเดี๋ยวก็
ใครปอกทุเรียนไม่เป็นก็ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นแน่นอนครับ
มันต้องใช้มีดสลับเป็นมีดเล็ก เพื่อไม่ให้มันโดนเนื้อมัน
มีต้องใช้สองมีดนะครับ มีมีดใหญ่มีดเล็ก แต่นี่เป็นแบบกรุบๆใช่ไหมเนี่ย อุ้ย
แบบกรอบนอกนิ่มในแบบหัก
กรอบนอกนุ่มใน นะทุเรียน
อย่างสวยเลยครับ
กินแล้วหน่อยดิ
ไม่เอา มีด
ที่บ้านมีเหมือนกัน
แล้วถ้าคนกินแล้วอยู่ในรถเงี้ยได้ไหม
ไม่ต้องตีควรจะมาดังควรลอยครับ
ก็เปิดกระจกวิ่งก่อน
ก็เข้ามาสูดโอม
ต้องแถมควรอาทิตย์ก็มีควรลอยก็มี
อ๋อ ก็ได้แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าอะไรนะแต่แค่
ไอ้พูดดี
ก็ไปเลย
ต้มอะไรอ่ะไอ้พูดดี
โอ้โห ครับ
หืม
มันมีเสี้ยวอย่างนี้เหรอ
ไม่พูด
ลูก เนี่ย
พูดเพื่อนมาวันนี้
ลูกมาล่มเลยครับลูกมาเริ่มเลย
อ่า เออนี่ไงชิมได้ชิมเลย
เอาละครับน้องชายจะชิมให้ดูแล้วครับ โอ้
อันนี้ก็เละหน่อยนี่
อร่อยไหม
พี่อาน่าจะชอบอันนี้
พอดีใช่ไหม
เออพี่ไอ้มันชอบกินอย่างเงี้ย
เออ
พอดีเนาะ ใครที่ปอกทุเรียนไม่เป็นนะครับดูคลิปผมคลิปนี้นะผมว่าน่าจะปอกเป็นละ
ดังเลย
วินเลย
เออ อันนี้น่าจะไม่หวานไอ้เม็ดเล็กเล็กๆแบบนี้ไม่ค่อยหวาน
อันนี้เป็นชิมแล้วแหละ
โลละ80 บาท มาเจอสวรรค์บนดินของคน ที่กิน ทุเรียนใช่ไหม
เรียก
อันนี้คือหมอนทอง
หมอนทอง
หมอนทอง หมอนทองพันก้านยาวถูกไหม ฟิวครับ ผมไว้กินนะครับ
เละๆกำลังดี
กำลังดีครับกรอบนอก นุ่มใน
เดี๋ยว
อันใหญ่มากครับ กรอบนอกนุ่มในครับ โลละ80 บาท บ้านผม120โลตัส200เอาอีกสักคำนะขออีกสักคำ มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ เรียกว่าชิมแล้ว
มันหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูการแพ็กกัน
ห้าพี่แพรวไม่ให้ไหน
เราลวก
ตกลงเอากี่ลูกครับทีมงาน
อ่า
12
อ๋อ12 ลูก
12 ลูกนะครับ นี่ครับกองนี้ทั้งกองเลย
5 6 7 8 9
แกต้องแถมให้ลูกหนึ่ง
คาดยาวก็ได้
<laughs> อันนี้พันก้านยาวใช่ไหม
ก็อยาก
ไอ้ที่เมื่อกี้พี่พูดไปก็ผิดสิไหม หมอนทอง
หมอนทองที่เรากินถูกแล้วแต่ไอเนี้ยมันมี2,000ครับ
ต่างหาก อ๋อ
นี่มันมี2,000ใช่ไหม
มันมีหลายพันมาก
หมอนทองเหมือนกันแต่ว่าเป็นก้านยาวใช่ไหมหรือว่า
มันมี
ไม่
หมอนทองต่างหาก
ลูกที่กินอ่ะ
อันนี้คือหมอนทอง
อ๋อเราพูดถูกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะเป็นก้านยาวมันจะมีชะนีมี
อ๋อครับ
หลาย หลายหลายพัน
แถมลูกหนึ่งได้ไหมนี่
ฮะ
แถมน้องสักลูกหน่อยสิตั้ง12 ลูก
ได้ได้
แถม2 ลูกใช่ไหม
ลูกเดียว
โอ้ย
<laughs> รู้สึกว่าบันไดมันจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะ
อ๋อหนึ่งเอาสอง
เอาอีกไหมหรือว่าเอาแค่นี้
เอาแค่นี้ครับแถมลูกหนึ่งนะคุณพี่นะ
ได้
ขอบคุณมากครับแม่พี่ใจดีมากครับครับก็
ถ้าใครเอาไว้ให้ใครสองห้าลูกแล้วลวกแล้ว
เอาทั้งหมด12 ลูกนะครับ
ก็รวย
ก็ทั้งหมด12 ลูกก็แกแถมให้ลูกหนึ่ง มาแล้วพี่สาวมาแล้ว สวรรค์ของคนกินทุเรียนนะครับ ฝากร้านเลยครับนายตั้มเจฟ้านะครับเมื่อกี้ไปหาพ่อกับแม่แล้ว
ได้
คุยกับพ่อกับแม่แล้วให้ถ่ายได้หรอ โอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาถ่ายขอภาพนี้ ก็
เอาแต่เรากินวันไหน
โอ้ยกินวันไหน โอ้พี่เขาจะแถมลูกนี้ให้ครับเอาลูกนี้แหละครับพี่ไม่ต้องเคาะครับเอาลูกนี้เลย <laughs> โอ้ยน้องซื้อตั้งเยอะนะ
อีก3 วัน ค่ะ
ก็นี่ครับ มาถึงที่แล้วก็ต้องซื้อครับดูเข็มตาชั่งครับมา2 ลูก ก็พี่กำลังเลือกลูกแถมให้นะครับ เอาลูกดิบๆก็ได้พี่จะได้กินนานๆ นั่นแหละครับ โอเค
อ๋อ
อันนี้ประมาณอีก2-3 วัน
พอดีพอดีพอดี
ก็เผลออีก 4 วันอร่อย
โอ้
ครับพอดีครับพอดีโอเคคร
ขอบคุณครับ เอาพวกันี้แยกต่างหากเลย
บ เดี๋ยวนะครับ
52เป๊ะแล้วก็หักเข่ง3 กิโล
หักเข่งออก3 กิโล
เหลือ49
เหลือ49
จ้ะ
โอ้เข่งนี่ประมาณ3 โลใช่ไหมพี่
จ้ะ3 โล
เพิ่งรู้นะนี่มีความโอ้ขอบคุณมากเลยพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อตองค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ตอง
พี่ตองเนาะ
จ้า
พี่ตอง ถ้ามาหลังสวนก็ แวะร้านพี่ตองได้นะครับ นายตั้มเจ๊ฟ้า แพ็คแล้วครับ
แต่ว่ามันน่าจะไม่พอ
น่าจะหลายกล่องเลย
ได้
2 กล่องก็3 กล่องก็ไม่พอผมว่าดูแล้ว4 กล่องอะ
เอาไปยังไง
เอาไปไงวะ
หรือว่าจะเอาลังใหญ่เหรอ เอาลังใหญ่ไหมกล่องใหญ่อ่ะของโอเอลอ่ะ อันนี้หนึ่งลัง
อันนี้ปัญหาเราไม่ได้อยู่ที่การซื้อกับการกินนะครับ
อันนี้หนึ่งลัง
ปัญหาเราอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงจะเอาขึ้นรถได้ครับ <laughs> ปัญหาเราอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ครับรถเราจะใส่ยังไงครับ เดี๋ยวถอยมาให้พี่หน่อย เอามาตรงนี้ดีกว่าเราจะได้เห็นไฟ ปัญหาอยู่ที่การเอาขึ้นรถครับตอนนี้ <laughs> ก็ขอบคุณพี่มากๆครับเดี๋ยววันหน้ามาอุดหนุนใหม่ครับ
อ้าว อ้าวขอบคุณนะคะ
คลิปนี้จบที่
ไป หลังสวน
หลังสวนนะครับคลิปนี้จบที่หลังสวน
ที่ร้านทุเรียนนายตั้มเจฟ้า
ที่ร้าน ทุเรียนนายตั้มเจ๊ฟ้าขอบคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะ
บครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ